สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูรีวิวไมโครโฟนกันนะครับ แต่ว่าผมขอลดเสียงเพลงก่อน ผมรู้สึกว่ามันดังไปครับ น่าจะไม่ดังเกินไปแล้วครับ ซีรีส์ RODE X เนี่ยเป็นซีรีส์ใหม่ของ RODE นะครับที่เปิดตัวมาเพื่อคนที่ต้องการเอาไปทำสตรีมมิ่งครับ ความสามารถเนี่ยมันเหมาะเจาะแล้วมันก็ดีมากๆด้วยครับ ตัว RODE X เนี่ยออกไมโครโฟนมาด้วยกันทั้งหมด 2 รุ่นนะครับ รุ่นแรกก็คือ XDM-100 รุ่นที่พงใช้อยู่ครับ อีกรุ่นหนึ่งคือ XCM 50 นะครับ เป็นคอนเดนเซอร์ไมโครโฟนแบบ USB ทั้ง 2 ตัวเนี่ยใช้งานง่ายมากนะครับ แค่เสียบสาย USB เข้าคอม แล้วก็ดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ที่ชื่อว่า UniFi มาลง แค่นี้ก็พร้อมใช้งานแล้วครับ แต่ว่าตอนนี้ผมแอบเสียดายเล็กๆนะครับ เพราะว่าตัวซอฟต์แวร์ UniFi เนี่ยมันยังลงไปใน Mac ไม่ได้ มันยังไม่มีครับ มีแต่ในฝั่ง Windows เท่านั้น ผมก็ได้แต่รอว่าเมื่อไหร่มันจะมีใน Mac ครับ แต่ว่าวันนี้ผมก็เอาตัวโน้ตบุ๊กฝั่ง Windows มาสาธิตให้เพื่อนๆดูก่อนละกันนะครับ ทีนี้ตัวซอฟต์แวร์ UniFi เนี่ยความสามารถมันเหมาะกับการทำสตรีมมิ่งมากครับ ความสามารถมันเยอะมาก แล้วก็ใช้งานได้ง่ายมากครับ แต่ว่ามีเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะเล่าให้เพื่อนๆฟังก่อนนะครับ เกี่ยวกับความสามารถของซอฟต์แวร์ตัวนี้แหละ ปกติแล้วเนี่ยผมก็จะต้องดาวน์โหลดเพลงจากเว็บ Epidemic Sound นะครับมาเข้าโปรแกรมตัดต่อ คือพงอะ subscription ตัวเว็บ Epidemic Sound อยู่แล้ว เพื่อที่จะเป็นการซื้อลิขสิทธิ์เพลงนะครับ เอามาเปิดให้เพื่อนๆฟังตอนที่ดูรีวิวครับ เป็น background music แต่ว่าตอนนี้เพลงที่เพื่อนๆได้ยินอยู่เป็น background music อยู่เนี่ยนะครับ พงบันทึกพร้อมกับการที่พงอัดเสียงอยู่ตอนนี้เลยครับ ตอนนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆขึ้นมาดูที่ตัวโปรแกรม Unify นะครับ จะเห็นว่าเนี่ยที่เบราว์เซอร์เนี่ยนะครับ Channel Browser มันจะมีเสียงเบาๆอยู่นะครับ ถ้าเกิดพงดันขึ้น เสียงเพลงมันก็จะดังขึ้นนะครับ ตรงนี้ยืนยันได้ชัดเจนนะครับ แต่ตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเอาซอสอื่นมาใส่ที่ Music ก็ทำได้นะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราปรับตรงนี้เป็นที่ Music ตรงนี้เพลงมันก็จะมาดังที่ Music แทน แล้วมันก็ปรับความดังเนี่ยได้อิสระแยกกันด้วยนะครับ ซึ่งจริงๆ ตรงนี้เพลงพงเปิดมาจาก YouTube นะครับ ถ้าเกิดว่าพงกดหยุดปุ๊บนะครับ เพลงเนี่ยมันก็จะหยุดเล่นละ แล้วถ้าเกิดว่าพงมาเล่นใหม่เนี่ยนะครับ ตรงนี้เพลงมันก็จะกลับมา ผมว่ามันเข้าใจง่ายนะครับ เข้าใจไม่ยากเลย แต่ตรงนี้เดี๋ยวพงกดปิดเพลงก่อนเนาะ แล้วก็ตรงนี้พงปิดเพลงไปแล้วนะครับ เพราะว่าจริงๆเนี่ยเพลงมันยาวประมาณ 3 นาทีครับ ซึ่งพงคิดว่าตรงเนี้ยมันน่าจะตัดใกล้ๆตัดแล้วก็เลยปิดเพลงไปก่อน แล้วเดี๋ยวอาจจะเอาเพลงเนี่ยมาใส่ตอนตัดต่อนะครับ ทีนี้ ตัวไมโครโฟนตัวนี้พงอยากจะบอกว่าถ้าเกิดดูอย่างเงี้ยมันเท่มากใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราไปดูตัวไมโครโฟนจริงๆก่อนว่าเวลาแกะกล่องมาเนี่ยเขาให้อุปกรณ์อะไรมาบ้างนะครับ อย่างแรกเลยคือตัวไมค์เนี่ยเป็นสีดำที่เข้มมากดำกว่าสีไมโครโฟนที่ RODE ทำมาปกติทั่วๆไปเลยครับ แล้วก็มีการตัดด้วยสีแดงผมว่ามันดูเท่แล้วก็ทรงพลังมากๆ ตัวไมโครโฟนเนี่ยจะมีแจ็คหูฟังเอาไว้ใส่หูฟังแล้วก็มอนิเตอร์อย่างที่ผมใช้อยู่ตอนนี้นะครับ รวมถึงด้านบนเนี่ยจะมี knob สำหรับปรับ volume ของหูฟังครับ แล้วถ้าเกิดว่ากดลงไปเนี่ยก็จะเป็นการ mute ครับ แล้วด้านตรงข้ามเนี่ยจะมีไฟ LED แสดงสถานะ mute กับ unmute ด้วยนะครับ ส่วนอุปกรณ์ชิ้นที่2นะครับ อันนี้คือ Pop Filter ที่มีคุณภาพดีมากๆครับ มันนุ่มแล้วมันก็ สามารถที่จะ soft เสียงได้ดีพอประมาณครับ แล้วตอนนี้พงลองใส่ pop filter อยู่นะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่า pop filter ตัวนี้เวลาใส่กับไม่ใส่เนี่ยมันเปลี่ยนโทนเสียงเป็นยังไงบ้าง แต่ว่า ตอนที่เราจะใช้ pop filter จริงๆ มันก็มีอีกเหตุผลหนึ่งใช่ไหมครับ ก็คือเวลาที่เราอยากจะให้มันลดเสียงกระแทกเวลาที่เราพูดตัว P หรือตัว T นะครับ ผมก็นึกถึงคำว่า pepper กับ Thailand อ่ะลองดู pepper Thailand pepper Thailand pepper Thailand อันนี้จะไม่ค่อยมีเสียงกระแทกถูกไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราลองถอดออกบ้าง อันนี้เราลองถอดออกแล้วนะครับ แนวเสียงก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ผมคิดว่าเสียงมันก็ดูเป็นอีกโทนหนึ่งซึ่งผมชอบโทนเสียงอันนี้มากกว่านะอ่ะแต่ว่าเดี๋ยวเราลองมาพูด Pepper Thailand กันบ้างนะครับ Pepper Thailand Pepper Thailand Pepper Thailand เห็นไหมครับว่าเสียงมันกระแทกเข้าไมค์ไปมากกว่า แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเราตั้งองศาเฉียงๆแบบนี้เสียงมันก็จะไม่ค่อยกระแทกเข้าไปเท่าไหร่นะครับ Pepper Thailand Pepper Thailand เห็นไหมเสียงเนี่ยมันกระแทกกระทันน้อยกว่า แล้วตรงนี้ที่บอกว่ามีไฟแสดงสถานะเนี่ยมันจะเป็นสีน้ำเงิน และถ้ากด mute นะครับมันจะเป็นสีแดง อันนี้กลับมาได้ยินละ แล้วก็ไฟตรงนี้มันค่อนข้างที่จะเข้มข้นไปหน่อยครับ ถ้าเกิดว่าพงทำงานแบบนี้มันค่อนข้างที่จะรบกวนสายตาครับ การใส่ pop filter เนี่ยมันช่วยได้นะครับ เพราะว่ามันจะกรองแสงเข้าไปครับ แล้วก็ตรง pop filter เนี่ยจะมีตัวสีขาวเล็กๆนะครับ เอาไว้ให้แสงตัวนี้มันลอดออกมา ตรงนี้ตัวไฟก็จะไม่แยงหน้าแยงตาพงละ แล้วก็เปลี่ยนลุคแล้วก็เปลี่ยนเสียงของไมโครโฟนตัวนี้ด้วยนะครับทีนี้อุปกรณ์ชิ้นต่อไปเนี่ยก็เป็น shock mount ครับ ซึ่งผมคิดว่าหน้าตามันเท่ดีครับ แม้ว่าไมโครโฟนบางรุ่นในรุ่นใหม่ๆเนี่ยก็จะ built in shock mount มาให้ในตัวไมโครโฟนเลยไม่ต้องมาใส่แยกแบบนี้นะครับ แต่สำหรับไมค์ตัวนี้ผมคิดว่าถ้ามี shock mount ใส่ออกมาแบบนี้มันก็ดูเท่ไปอีกแบบหนึ่งครับ แล้วผมก็คิดว่ามันเป็น shock mount ที่ดีมากๆด้วยนะครับแล้วก็สาย USB ที่ทาง RODE ให้มาเนี่ยก็เป็น USB-C ทั้ง 2 ด้าน มีความยาวที่เหมาะเจาะมากๆครับ แม้ว่าพงจะเอามาร้อยพาดไปบน arm แล้วก็ตามเนี่ย มันก็ยังเหลือความยาวพอให้พงใช้งาน แล้วก็จัดสายได้แบบสบายๆครับ แล้วสายก็มีความหนาเป็นสายแบบแบนด้วยนะครับ เวลาเก็บสายเนี่ยสะดวกมากๆ แล้วก็ยังมีสายต่อความยาวหูฟังมาให้ด้วยครับ ซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดว่าลองมองดูนะครับ คือพงเนี่ยต่อหูฟังเข้าไปตรงๆแบบนี้ มันจะมีสายห้อยลงมาครับแล้วเวลาทำงานเนี่ยมันอาจจะเกะกะแขนได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้สายมันอ้อมออกไปด้านหลังนะครับ โดยการอ้อมตัว arm ขึ้นไปเนี่ยเราค่อยลาดลงมาจากบนโต๊ะเนี่ยนะครับ มันก็จะไม่เกะกะแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้น RODE เขาก็เลยให้สายต่อพ่วงความยาวตัวหูฟังมาด้วยครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดเล็กๆน้อยๆนะครับที่เอาไว้เก็บรายละเอียดเวลาทำงานให้มันสะดวกมากขึ้น ต่อไปมาดูการทำงานของแอป UniFi เพิ่มเติมกันบ้างดีกว่านะครับ นอกจากการที่มันจะมีลูกเล่นเมื่อกี้ที่ผมเล่าไปแล้ว อย่างต่อไปที่ผมอยากจะบอกนะครับก็คือ การที่เราจะมอนิเตอร์เสียงกับเสียงที่มันจะออกไปทาง stream หรือออกไปทางไลฟ์ของเราเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเหมือนกันนะครับ ซึ่งมันเป็นโปรแกรมที่จัดการตรงนี้ได้ดีมากๆครับ แน่นอนว่าเวลาที่เราพูดเนี่ยเราอาจจะไม่ได้อยากยินเสียง Sound Effect หรืออาจจะไม่ได้อยากยินแค่เสียง Music Background ก็ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เราจัดการได้ครับ แต่ว่าคนที่ดูไลฟ์เราอยู่เนี่ยยังได้ยินอยู่นะครับ ตรงนี้จะเห็นว่าถ้าเกิดว่าพงปรับระดับตรงนี้ ถ้าเกิดว่ามาดูที่หูฟังเนี่ยมันก็จะเหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับว่าลายตรงนี้มันเหมือนกันเด๊ะๆเลย แต่ถ้าเกิดว่าตรงนี้พงยกเสียงเบราว์เซอร์ขึ้นเนี่ย แล้วพอมาดูใน headphone มันก็จะถูกยกกลับขึ้นไปเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันทำให้การทำงานเนี่ยมันก็จะเหมือนกันครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากให้มันอิสระนะครับ ตรงนี้กด unlink ข้างล่างออกครับ แล้วถ้าเกิดว่าเรามาดูที่ stream แล้วเราลดที่ stream ออกเนี่ยใช่ไหมครับ แต่ว่ามาดูที่ headphone เนี่ยที่ headphone ยังเต็มอยู่เลยนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากได้ ตัวเบราว์เซอร์ให้มันลงเนี่ยก็ลงมานะครับ แต่ว่า ถ้าเกิดเราอยากให้ stream เนี่ยมันขึ้น เราก็ปรับ stream ขึ้นไปนะครับ ตรงนี้มันก็จะไม่เหมือนกันละครับ แล้วมันก็ทำงานแตกต่างกัน มันก็จะสร้างความอิสระยกระดับการ stream เนี่ยให้มันมีอิสระให้มันมี workflow ที่เจ๋งขึ้นได้ครับ แต่ถ้าเกิดเราอยากลิงก์นะครับ กดลิงก์กลับเข้าไปแค่นี้เหมือนกันละครับ ใช้ง่ายมากๆนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมว่ามันเจ๋งมากๆก็คือ เวลาที่เราคลิกรูปไมค์เข้าไปเนี่ย ตรงนี้มันจะมีแอปอีกตัวหนึ่งครับของ Apex หรือ Apex ผมไม่แน่ใจอ่านออกเสียงถูกไหมนะครับ แต่ว่ามันเป็นแอปที่เจ๋งมากครับ ตรงนี้อย่างแรกที่เราต้องใช้เนี่ยก็คือตรงนี้แหละเพราะต้องใช้ คือตัว gain เนี่ยเราต้องมาปรับตรงนี้แน่นอน เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ปรับนะ เสียงมันจะเบามากครับเดี๋ยวผมลองปรับลงไปที่0ให้นะ คือตรงเนี้ย default มามันจะเป็น0นะครับ เพื่อนๆแทบจะไม่ได้ยินเสียงผมแน่นอน ดูเลเวลตรงนี้ก็ได้ครับ มันยังไม่แตะขอบล่างของเสียงที่มันควรจะใช้งานตรงนี้นะครับ แต่ตรงเนี้ยเสียงก็จะเริ่มได้ยินกลับมานะครับ แล้วผมจะปรับกลับมาที่ 21 dB ตรงนี้เป็นเสียงในช่วงที่ผมพูดละ เพื่อนๆน่าจะได้ยินเพราะว่ามันอยู่ใน comfort zone ตรงนี้ แต่ถ้าเกิดขึ้นแดงเนี่ย อันนี้คือเสียง peak ครับ มันก็จะแตกนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครพูดเสียงดังแล้วมันแตกเนี่ย เขาก็ยังมีคอมเพรสเซอร์มาให้นะครับ ช่วยตบให้เสียงมันลงมาอยู่ในโซนสีเขียวทำให้โอกาสเกิดเสียงแตกเนี่ยมันลดลงครับ อย่างเช่น เวลาที่เราไลฟ์หรือเวลาที่เรา stream แล้วเรามีการหัวเราะมีการตะโกนนะครับ เสียงมันดังขึ้นมากๆ คอมเพรสเซอร์มันจะช่วยกดลงมาให้เสียงแตกน้อยลงหรือไม่แตกได้ครับ แล้วก็ต่อมาที่ High Pass Filter นะครับ จะมี off 75 แล้วก็ 150 Hz ตรงนี้แล้วแต่ว่าใครต้องการปรับแบบไหนนะครับ High Pass Filter เนี่ยก็คือตามชื่อเลยครับ High Pass ก็คือเสียงสูงเนี่ยปล่อยเข้ามา เสียงต่ำก็จะถูกตัดออกไปนะครับ อย่างตรงเนี้ยตรงตัดไว้ที่ 75 ก็คือเสียงใดๆก็แล้วแต่ที่ต่ำกว่า 75 Hz มันจะถูกกรองตัดออกไปนะครับ ไม่เอาเข้ามาในตัวโปรแกรมที่ผมกดอยู่ด้วยครับ แล้วก็ตรงนี้เวลากดอัดเสียงเนี่ยง่ายมากนะครับ เราสามารถกดอัดเสียงตรงนี้ได้เลย ตรงนี้สะดวกนะครับ ทีนี้เราลองมาดูฝั่งด้านขวาบ้างนะครับ ก็จะมี noise gate แล้วก็มี compressor ที่ผมเล่าไปแล้วครับ แล้วก็เหลืออีก 2 ตัวนะครับ Aural Exciter กับ Big Bottom ครับ ตรงนี้ก่อนที่จะไปฟังเนี่ยผมคิดว่าอาจจะต้องหาหูฟังมาใส่นะครับ เพื่อที่จะแยกแยะเสียงความเปลี่ยนแปลงที่มันเปลี่ยนไป ได้ง่ายมากขึ้นนะครับ แล้วก็ตรงนี้ผมเลือกใช้หูฟังของ RODE ในการมอนิเตอร์ครับ เนื่องจากว่า มันฟังได้ดีมากๆครับมอนิเตอร์ได้ดีมาก แล้วก็แยกแยะเสียงต่างๆ ได้ดีมากด้วยครับ ตรงนี้เราลองมาเริ่มกันจาก Exciter ก่อนนะครับ Aural Exciter เนี่ยเวลาที่เปิดขึ้นมาแล้วเนี่ยเสียงมันก็จะดูแบบอย่างที่บอกเลยครับ Exciter ดูแล้วมีความตื่นเต้นมากขึ้นนะครับ ดูมี color มากขึ้น แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากได้เนื้อเสียงต่ำที่มีมวลมากขึ้น มีความหนา มีความกลมมากขึ้น นี่แน่นอนครับ Big Bottom เหมือนชื่อเลยครับ Big Bottom เวลาเปิดแล้วเนี่ยเสียงมันก็จะดูแบบทุ้มนุ่มๆนะครับ มีความใหญ่มากขึ้น แต่ว่าความโปร่งมันก็จะลดลงนะครับ ถ้าฟังนานๆอาจจะอึดอัดได้ก็แนะนำไว้แบบนี้นะครับ โดยส่วนตัวของพงเนี่ยพงชอบแบบเสียงพงเองที่ไม่เปิดอะไรเลยครับ มันดูโปร่งครับ ฟังสบายกว่า แต่ว่าแน่นอนถ้าเกิดว่าใช้แบบไม่ยาวเนี่ย เปิด 2 ตัวเมื่อกี้มันฟังแบบว่า color ติดหูง่ายตั้งแต่ครั้งแรกเลยครับ ส่วนสุดท้าย noise gate อันนี้อาจจะใช้ยากนิดนึงครับ เพราะว่าเราต้องเซตให้มันเก่งจริงๆครับ คือมันทำงานแบบนี้ครับ สมมติเราตั้งไว้ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเสียงไหนดังไม่ถึงตรงนี้มันจะไม่เข้ามาครับ แล้วถ้าเกิดว่ามันทะลุขึ้นมาเนี่ย ความดังมันทะลุขึ้นมา มันถึงจะปล่อยให้เข้ามาครับ แล้วทีนี้ถ้าเราตั้งไม่ดีเนี่ย บางเสียงเนี่ยมันบางครั้งมันมาไม่ถึง บางครั้งมันมาถึง นึกออกไหมครับว่าบางเสียงเนี่ยมันจะหลุดเข้ามา บางเสียงมันจะไม่หลุดเข้ามา กลายเป็นว่าเสียงตรงนั้นอ่ะมันจะแย่ไปเลย แล้วคนฟังก็จะไม่รู้เรื่องว่าต้องการทำอะไรนะครับ ผมก็เลยปิดไว้ครับ ไม่เปิดเพราะว่าผมขี้เกียจไปตั้งนั่นเองครับ แล้วตรงนี้นะครับ ตัวซอฟต์แวร์ Unify เนี่ย ถ้าเกิดว่าใครซื้อไมโครโฟน RODE X นะ ก็สามารถใช้ฟรีได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครใช้ไมค์ตัวอื่นเนี่ย ก็จะต้องมีการเสียเงิน Subscription นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครใช้ไมค์ของ RODE เนี่ย มันเป็นตรงกลางอยู่นะครับ ก็คือไม่ได้ใช้ RODE X แหละ แต่ว่ายังเป็นไมค์ของ RODE อยู่เนี่ย สามารถใช้ Unify ได้ แต่ผมไม่แน่ใจ condition นะครับ ว่าอาจจะมีการเสียเงิน rate ที่ถูกกว่า หรืออาจจะถูกตัดบางฟีเจอร์ออกไปนะครับ ตรงนี้อาจจะต้องลองเช็คดูในลิงก์ด้านล่างที่ผมจะลงไว้ให้นะครับ แล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยผมขอสรุปสั้นๆเกี่ยวกับไมค์ตัวนี้นะครับ ก็คือในราคาเปิดตัวที่เมืองไทย 12,000 บาทเนี่ย ผมคิดว่ามันคงจะเป็นไมค์ที่หลายๆคนเนี่ยบอกว่ามันแพงนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครใช้ไลฟ์บ่อยๆ ใช้สตรีมมิ่งบ่อยๆเนี่ย ผมคิดว่าพอเห็นซอฟต์แวร์ Unify ก็คงจะคิดว่ามันไม่ได้แพงนะครับ ยิ่งถ้าเกิดว่ารวมกับไมค์ที่มีคุณภาพเสียงดีๆ แบบนี้นะครับ มันไม่ได้แพงเลย ตัวซอฟต์แวร์ Unify เนี่ยมันเข้ามาช่วยจัดการช่วยลดทอนอุปกรณ์บางตัวได้นะครับ แล้วก็ทำให้เราจัดการอะไรหลาย ๆ อย่างได้ง่ายขึ้นในซอฟต์แวร์ตัวเดียวเลย ผมคิดว่ามันน่าจะเหมาะกับคนที่ชอบทำไลฟ์หรือชอบทำสตรีมจริง ๆ ส่วนผมเองเนี่ยแม้ว่าจะไม่ได้ทำพวกนั้นเลย แต่ผมจะเอาไปใช้คุยใน Discord ครับ แค่นี้ผมคิดว่ามันก็น่าจะฟินสำหรับบางคนได้แล้วล่ะครับ ก็ในรีวิวนี้จบแค่นี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครคิดเห็นตรงกับพงหรือไม่ตรงกับพงยังไงเนี่ย เข้ามาพูดคุยกันที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลย และยังไงก็ไว้เจอกันอีกทีวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ